So here's the carnival vehicle. Right here it's kind of a big boat. And we are here in Ensenada, Baja California. Bienvenidos a todos. <Yeah. S 1> Now, we got to find out what we're going do today. So let's go on. ค่ะ Welcome to Mina Robin นะคะมาเที่ยวกับมีนาอีกครั้งหนึงค่ะค่ะมีนาจะพามาเที่ยวเมืองเอสนาดานะคะอยู่ในเมืองเม็กซิโกติดชายทะเลนะคะอันนี้นะคะ mùa ngọc xinada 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 o ช้าวโอเคพร้อมเร็วไปเร็วไปเร็วไปโอ้โหชาวช้าวช้าวสถานีโอโซเล่โอโซเล่จะไปกินโอโซเล่อาหารเมกซิกันกันนะคะอย่า I remember now. ได้เลยไหมว่ามันเป็นวิธีทำป้ายชื่อนะคะสดๆเลยก็คล้ายๆกับแถวอ่านัดของแถวที่เที่ยวในประเทศไทยเรามีการทำป้ายชื่อมไปป้ายชื่อของที่ต่างๆด้วยกันนะอ่ะฮะ ก็ทำอันนี้จะไปฝากลูกสาวกับลูกชายชื่อนะคะชื่อการวินิตน้าค่ะฝากกดแชร์กดไลค์ให้มีนาโลไป้จุนนะคะบ๊ายบายค่ะ